โลกร้อนไม่ใช่แค่ปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่คือภัยที่ทำให้ธุรกิจอาจล้มละลายได้ เพราะโลกร้อนขึ้นแค่หนึ่งองศา สร้างผลกระทบมหาศาล ธุรกิจอสังหาสะเทือน วัสดุก่อสร้างต้นทุนสูงขึ้นทุกวัน เพราะขาดวัตถุดิบ แถมอากาศร้อนจัด ค่าไฟพุ่งกระฉูด หรือแม้แต่เทรนด์ผู้บริโภคแบนสินค้าที่ทำให้โลกร้อน แถมรัฐบาลทั่วโลกเก็บภาษีคาร์บอน ธุรกิจไหนไม่ปรับตัวอยู่ยากแน่ๆ นี่ไม่ใช่แค่ความท้าทาย แต่คือโอกาสทองเลยล่ะ ธุรกิจที่ปรับตัวเร็ว คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยลดโลกร้อน ไม่เพียงแค่ช่วยโลก แต่ยังสร้างกำไรได้มหาศาล มาดู สาม ธุรกิจสุดปัง ที่กำลังเปลี่ยนเกมการแข่งขัน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทั้งลูกค้าและโลกของเราไปพร้อมกัน เริ่มจากธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ออกแบบ Green Building หรือตึกเขียว ที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับตึกธรรมดา ด้วยการคำนวณทิศทางของแดดและลม สร้างตึกให้ไม่ร้อน รับลมไหลผ่านได้ดี ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า พร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ ผลิตพลังงานสะอาด ช่วยประหยัดไฟได้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แถมเพิ่มค่าเช่าได้สูงกว่าตึกธรรมดาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าของตึกปล่อยเช่าได้เงินมากขึ้น คนเช่าก็ประหยัดไฟ win-win สุดๆ ด้านธุรกิจผลิตวัสดุก่อสร้าง ก็ทำถึงไม่แพ้กัน โดยพัฒนาปูนคาร์บอนต่ำ ที่ผสมวัสดุรีไซเคิล ใช้ความร้อนในการผลิตน้อยกว่าปูนทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยปล่อยคาร์บอนน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังแข็งแรงเท่าเดิม บริษัทก่อสร้างใหญ่ๆ หันมาใช้กันเพียบ ปิดท้ายที่ธุรกิจผลิตอาหารและเครื่องดื่ม ตอบโจทย์เทรนด์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้วยแนวคิด Smart Farm ลดการใช้สารเคมีดีต่อสุขภาพ ใช้เทคโนโลยีควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยได้แม่นยำ เพิ่มผลผลิตได้มากกว่าการทำฟาร์มแบบดั้งเดิมถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังใช้พลังงานหมุนเวียนในฟาร์ม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้อีกด้วย เป็นยังไงล่ะ ได้กินอาหารแบบปลอดสาร แถมยังช่วยโลกได้ด้วย เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า โลกร้อนไม่ใช่แค่วิกฤต แต่เป็นโอกาสทองของธุรกิจเลย ใครปรับตัวได้เร็ว ก็มีโอกาสสร้างรายได้ เติบโตได้ในระยะยาว น่าลงทุนสุดๆ